ช่างไร้ยางอาย
พี่โป้ท่านคงไม่ได้ฆ่าสองพ่อลูกตระกูลลั่วใช่ไหมะ
เปล่า ข้าจงใจปล่อยพวกมันไป ลั่วเทาไม่อยากตายสองวันนี้ เขาต้องไปขอความช่วยเหลือจากตัวการเบื้องหลังน่ะ
จะไม่กลัวพวกเขาหนีหรือไง
มีชีวิตตระกูลลั่วเป็นเดิมพัน พวกมันไม่กล้าด้วย จะว่าไง
ฮะหมิงเย่ซินถูกจับเหรอเอาคัมภีร์อักษรสิบพิฆาตมาแลกตัวนาง
จดหมายจากใครกันน่ะ
ไม่มีเขียนไว้แต่มีรูปหน้ากากตรงนี้ นี่โปอังสอคิดให้ดีเราจะโดนหลอกนะ
อะไรคือระวังโดนหลอกอะรีบไปช่วยหมิงเย่ซินสิรีบไปสิ
นี่นี่โจถิงเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ
เจ้านั่นแหละบ้าถ้าเกิดไม่ไปช่วยนางใครจะเป็นคนช่วยพี่โป้หาตัวการฆ่าพ่อเขาล่ะ
เรื่องนี้ข้ารู้ดีแต่คัมภีร์อักษรสิบพิฆาตเป็นอย่างเดียวที่จอมยุทธหยางเหลือไว้ โปอังสอข้าขอเตือนไว้ก่อนนะนี่ต้องไปกับดักแน่เจ้าอย่าหลงกลเชียวนะ
เฮ้ยเจ้าจะรู้อะไรตอนนี้พี่โป้เสียช่วยลงไปแล้วหากต้องเสียหมิงเย่ซินไปอีกแล้วก็ต่อให้กอดคัมภีร์เอาไว้เขาก็จะมีความสุขได้เหรอ
เจ้าช่างซื่อบื้อนักไม่คิดเผื่อตัวเองหน่อยหรือไง
เจ้านั่นแหละซื่อบื้อทำไมถึงเห็นแก่
พอได้แล้ว
โปอังสอ
เลิกเรียกได้แล้วไม่ได้ตามไปแล้ว
แล้วเจ้าล่ะ
ข้าต้องรีบกลับไปเตรียมตัวก่อนนะ
อืม
ออกมานะ หากพวกเจ้าอยากได้คัมภีร์อักษรสิบพิฆาตแล้วก็ รีบออกมาซะ
โปอังเซาะ รีบส่งคัมภีร์มาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นข้าจะฆ่านาง
คัมภีร์อักษรสิบพิฆาตที่เจ้าอยากได้อยู่
อยู่ที่นี่ไง ฆ่าโปอังเซาะซะ
พี่โป้เข้ามาช่วยแล้ว
อย่าเข้ามานะ
ร้อน
ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เจ้าต้องเดือดร้อน พักผ่อนเถอะ ข้า ขอตัวก่อน
โป้อังสอก เพราะอะไรท่านถึงเสี่ยงตายช่วยข้า เป็นเพราะข้าช่วยหาตัวการฆ่าพ่อท่านได้เหรอ หรือว่า ข้าหน้าตาเหมือนช่วยลงของท่าน เพราะอะไรกันแน่
ไม่มีเหตุใดหรอก ข้าจะเป็นต้องช่วย แค่นั้นล่ะ
ช้าก่อน ข้าขอเตือนท่านไว้อย่าง ห้ามฆ่าลั่วเทาเป็นอันขาด
เพราะอะไร
เชื่อข้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้ยังฆ่าเขาไม่ได้ ปล่อยเขาไว้ ถือซะว่าเพื่อเบาะแส
เข้าใจแล้ว
อดทนไว้
โอ๊ย
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก ข้าทำตัวข้าเองอะ ทีแรกก็แค่อยากช่วยพี่โป้ช่วยหมิงเย่ซินเท่านั้นอ้าย ใครจะไปรู้ว่าว่า
เฮ้ย ความรักหนอความรัก ข้าว่า ความรักเจ้าคือรักข้างเดียว
เฮ้ย ถึงจะเป็นรักข้างเดียวอะ ข้าก็ยินยอมนะเอ้ย เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่า ถ้าหากถ้าหากข้าเจอภัยบ้างพี่โป้จะเสี่ยงตายมาช่วยข้าไหมนะสิ